กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นข่าวฟุตบอลที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยข้อมูลเรื่องวิคเตอร์ โอซิมเฮนกับข่าวที่โยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันค่ะ มีข้อมูลเยอะเลย ทั้งข่าว สถิติอ่าแล้วก็ความเห็นจากเว็บบอร์ดต่างๆ ด้วย ลองมาดูกันค่ะว่า เรื่องนี้มันเป็นยังไง โดยเฉพาะในมุมของยูไนเต็ดเอง
ครับ เป็นประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงพอสมควรเลยนะ โดยเฉพาะฝั่งแฟนยูไนเต็ดเนี่ย น่าจะตามกันเยอะ เรามาลองวิเคราะห์กันดูว่ามันมีความเป็นไปได้แค่ไหน แล้วมันเอ่อคุ้มไหมสำหรับสโมสร
ถ้าเริ่มจากข่าวเลย อย่างบ้านเราก็ไทยรัฐหรือเว็บพวกอัตราต่อรองอย่าง โอ แอล บี จี นี่ก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยนะคะว่าแมนยูสนใจจริงจัง โอ แอล บี จี นี่ถึงกับให้ราคาไว้ที่ ห้าสิบเอ็ด เลยนะ ความเป็นไปได้ก็ราวๆ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ตัวไป แบบนี้มันก็ดูมีมูลนะคะ มาตลอดอยู่แล้วนะ
แค่ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสี่ นู่นก็อัลอาลีเชลซี พี เอส จี มีข่าวหมดเลย สุดท้าย อืม ไปจบที่กาลาตาสลายแบบยืมตัวเฉยเลย พอดีลอื่นมันล่มวันสุดท้ายไงครับ มันเหมือนเป็นเอ่อ pattern ที่เราเคยเห็นมาแล้วนิด
อ๋อค่ะ
ๆคำถามคือ ครั้งนี้กับยูไนเต็ดเนี่ย มันจะต่างออกไปไหม หรือจะเป็นข่าวแบบเดิมๆวนไป
อืม เข้าใจเลยค่ะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มในสนามอันนี้ปฏิเสธไม่ได้จริง ๆ นะคะ คือข้อมูลจากหลายที่เลยทั้ง Wikipedia Footy Stats เนี่ย ยืนยันตรงกัน ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่-ยี่สิบห้า ล่าสุดกับกาลาตาสราย กดไป สามสิบเจ็ด ประตูจาก สี่สิบสี่ นัด คว้าดาวซัลโวลีกตุรกีไปเลย
ใช่ครับ สามสิบเจ็ด ลูก
แถมสถิติยิง หนึ่ง ประตูทุก ๆ เก้าสิบสอง นาทีนี่มันโหดมาก
เรื่องคุณภาพฝีเท้าเนี่ยเอ่อคงไม่มีใครสงสัยแล้วล่ะครับ รางวัลส่วนตัวก็เยอะแยะไปหมด นักเตะยอดเยี่ยมแอฟริกาปี สองพันยี่สิบสาม ตอนอยู่นาโปลีก็ได้ทั้งดาวซัลโว ทั้งนักเตะยอดเยี่ยมเซเรียอา พาทีมเป็นแชมป์อีก จุดนี้น่าจะเป็นเหตุผลหลักเลยที่ยูไนเต็ดมอง แต่ก็น่าคิดเหมือนกันนะ ว่าฟอร์มจากลีกตุรกีเนี่ยจะมาพรีเมียร์ลีกแล้วจะเปรี้ยงเลยไหม อันนี้ก็เป็นความเสี่ยง
แล้วอุปสรรคใหญ่ ๆ เลยล่ะคะ ที่ทำให้ดีลนี้มันดูยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ เห็นใน Reddit เขาอ้าง Fabrizio Romano กับ Rob Dawson บอกว่าเรื่องเงินนี่แหละปัญหาหลัก
ถูกต้องเลยครับ ประเด็นสำคัญเลยคือเรื่องค่าเหนื่อย มีรายงานว่าโอซิมเฮนต้องการสูงมากนะ ประมาณ สิบจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปี หลังหักภาษีแล้วนะครับ
สิบ ล้านปอนด์
ใช่ครับ ถ้าคิดเป็นตัวเลขดิบๆ ที่สโมสรต้องจ่ายเนี่ย อาจจะพุ่งไปถึง สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์
โหสามแสนห้าเยอะมาก
เยอะจริงครับ ซึ่งตัวเลขระดับนี้เนี่ยมันก็สูงจนเอ่อหลาย ๆ ทีมก็คงคิดหนักแหละครับ โดยเฉพาะมีข่าวว่ายูไนเต็ดเองก็กำลังพยายามคุมเพดานค่าเหนื่อยอยู่ด้วย
อ๋อ ใช่ใช่มีข่าวเรื่องนั้นอยู่เหมือนกัน
มันก็เลยอาจจะขัดกับนโยบายสโมสรตรง ๆ เลย
แล้วเรื่องค่าตัวล่ะคะ มีแววจะลดลงมาบ้างไหม
อันนี้น่าสนใจครับ มีข่าวเหมือนกันว่า นาโปลีอาจจะยอมรับข้อเสนอที่ต่ำกว่าค่าฉีกสัญญาเดิมนะ อาจจะแถวๆ สี่สิบ ล้านยูโร หรือถ้าคิดเป็นปอนด์ก็ประมาณ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์นิด
เอ้าจริงดิ ทำไมล่ะคะ
ๆ ก็เพราะสัญญาเขาใกล้จะหมดลงแล้วนะครับ มันเลยเหมือนเป็นแรงกดดันให้นาโปลีต้องรีบตัดสินใจเหมือนกัน มันเลยเป็นเหมือนดาบสองคม คือค่าตัวอาจจะต่อรองได้นะ แต่ไอ้ค่าเหนื่อยมหาศาลนี่แหละที่เป็นปัญหาใหญ่จริง
ฟังดูแล้วเอ่อสำหรับแฟนยูไนเต็ดก็คงทั้งตื่นเต้นทั้งกังวลเหมือนกันนะคะดีลนี้
ๆ ชัดเจนครับ ข้อดีคือได้กองหน้าที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วเรื่องการยิงประตู อาจจะเข้ามาแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้เลย แต่ข้อเสียก็อย่างที่ว่า ค่าเหนื่อยมหาศาลเนี่ยมันอาจจะกระทบโครงสร้างค่าจ้างทั้งทีมเลยนะ แล้วก็ประวัติเจ็บบ่อยๆที่ผ่านมาอีก
อืม ใช่ใช่เรื่องเจ็ดนี้ก็มีประวัติอยู่
แล้วก็ต้องหายไปเล่น African Cup of Nations ที่ไนจีเรียอีกเป็นช่วงๆ อยู่ในแต่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลยครับว่า การทุ่มเงินก้อนใหญ่มหาศาลครั้งนี้ กับความเสี่ยงต่างๆ เนี่ยมันคุ้มค่ากันหรือเปล่า แล้วมันจะส่งผลต่อการพัฒนาผู้เล่นที่มีอยู่ อย่างเช่นฮอยลุนยังไงบ้าง อันนี้ก็น่าคิดครับ
สรุปก็คือข่าวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจวิกเตอร์โอซิแมนเห็นเนี่ย มันมีมูลจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่ข่าวลือลอยๆ แต่กำแพงสำคัญเลยก็คือเรื่องค่าเหนื่อยที่สูงลิ่วจริง ๆ ซึ่งทำให้ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรแน่นอน ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่าสโมสรจะตัดสินใจยังไง จะลุยต่อหรือจะมองหาทางเลือกอื่น
ใช่ครับ และนั่นก็เป็นคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะ คือถ้าสมมติว่าไม่ใช่โอซิเมนเฮนหรือดีลนี้มันไม่เกิดเพราะสู้ค่าเหนื่อยไม่ไหวจริง ๆ เนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีตัวเลือกอื่นที่เหมาะสมกว่านี้ไหม เหมาะสมในแง่ของความคุ้มค่าความเสี่ยง หรือว่าจริง ๆ แล้ว พวกเขาควรจะเชื่อมั่นในผู้เล่นที่มีอยู่ แล้วก็เอ่อลงทุนกับการพัฒนาเด็กปั้น หรือนักเตะอย่างฮอยลุนให้เต็มที่ไปเลย
อืม ก็น่าคิดจริง ๆ ค่ะ เป็นเรื่องที่แฟนบอลคงต้องจับตาดูกันยาวๆเลยนะคะเนี่ย
สถานการณ์ปัจจุบันกับนาโปลีและความสัมพันธ์ที่ตึงเครียด ความขัดแย้งกับสโมสร โอซิมเฮนมีปัญหาเรื่องทัศนคติกับนาโปลีอย่างเห็นได้ชัด โดยมีเหตุการณ์สำคัญคือวิดีโอเยาะเย้ยบน ติ๊กต็อก ของสโมสร ผู้จัดการและทีมงานของเขาได้กล่าวต่อสาธารณชนว่า สิ่งที่นาโปลี สโมสรทำนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และโอซิมเฮนสมควรได้รับการขอโทษ แม้ว่านาโปลีจะออกแถลงการณ์ว่าไม่เคยตั้งใจที่จะดูถูกหรือล้อเลียนวิกเตอร์โอซิมเฮน และย้ำว่าเขาเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าของสโมสร แต่ก็ไม่มีการขอโทษอย่างเป็นทางการ การปฏิบัติที่ไม่ดีและประเด็นการเหยียดผิว มีข้อกล่าวหาว่าโอซิมเฮนได้รับการปฏิบัติที่ไม่ดี และถูกเหยียดผิวจากทั้งบอร์ดบริหาร ผู้จัดการทีม และผู้ดูแลโซเชียลมีเดียของสโมสร พวกนายทำเหมือนลืมเหตุการณ์เหยียดผิวมากมายที่เขาเจอในนาโปลี จากบอร์ดบริหาร จากผู้จัดการทีม จากผู้ดูแลโซเชียลมีเดียของสโมสร แคมเปญใส่ร้ายโอซิมเฮนมันไร้สาระสิ้นดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วิดีโอที่แต่งตัวเขาเป็นมะพร้าวถูกมองว่าเป็นการเหยียดผิวอย่างชัดเจน สิ่งที่ผลักดันสถานการณ์นี้จนเกินเยียวยา คือทีมโซเชียลมีเดียของนาโปลีทำวิดีโอเยาะเย้ยเขาที่ยิงพลาด โดยแต่งตัวเขาให้เหมือนมะพร้าว ชัดเจนว่าเป็นเรื่องเหยียดผิวอย่างแน่นอน ความต้องการย้ายทีม โอซิมเฮนได้ประกาศอย่างชัดเจนว่าต้องการอำลาทีมนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเพิ่งต่อสัญญาไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก วิกเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าทีมนาโปลี ประกาศชัดแล้วว่าจะอำลาทีมแชมป์เซเรียอาในซัมเมอร์นี้ ประธานสโมสรเองก็เปิดทางให้ย้ายออกไป ความสนใจจากสโมสรอื่นและอุปสรรคเรื่องค่าเหนื่อยค่าตัว ค่าฉีกสัญญาและค่าเหนื่อย โอซิมเฮนมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ เขามีค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร และต้องการค่าเหนื่อยสุทธิ สิบจุดสอง ล้านปอนด์ต่อปี หรือ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือประมาณ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ก่อนหักภาษี สโมสรที่สนใจโอซิมเฮนรู้ว่าเขาต้องการเงินเดือนเท่ากับที่เขาได้รับจากนาโปลี ซึ่งก็คือ สิบจุดสอง ล้านปอนด์สุทธิ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์สุทธิ ถ้าเป็นค่าแรงรวมแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้าห้า ล้านปอนด์ต่อปี กับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์สโมสรไม่อยากจ่ายค่าแรงขนาดนี้ นี่คือเหตุผลที่ความสนใจในตัวโอซิมเฮนมีจำกัด การปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดีอาระเบีย แม้จะมีข้อเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลจากอัลฮิลาล สูงถึง สามสิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรต่อปี โอซิมเฮนก็ปฏิเสธ เนื่องจากแสดงออกอย่างชัดเจนว่า ต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป ล่าสุด แข้งรายนี้บอกปัดโอกาสในการโกยเงินก้อนใหญ่ เนื่องจากแสดงออกอย่างชัดเจนว่าต้องการค้าแข้งในยุโรปต่อไป สโมสรที่มีข่าวเชื่อมโยง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งที่ต้องการกองหน้าคนใหม่ จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าศูนย์กลางคนใหม่คือเป้าหมายอันดับหนึ่งของโรงละครแห่งความฝัน แต่ความล้มเหลวในการซื้อนักเตะค่าตัวแพงในอดีตทำให้ไม่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่โอซิมเฮนวาดหวังเอาไว้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจึงไม่น่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่โอซิมเฮนวาดหวังเอาไว้ อย่างไรก็ตาม มีการพูดถึงความเป็นไปได้ในการแลกเปลี่ยนตัวผู้เล่น เช่น กานาโช หรือโฮยลุน บวกเงิน อาจจะเป็นกานาโชบวก สิบถึงยี่สิบ ล้าน หรือโฮยลุนบวก สามสิบ ล้าน กาลาตาซาราย โอซิมเฮนถูกยืมตัวไปเล่นกับกาลาตาซารายในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โดยกาลาตาซารายจ่ายค่าเหนื่อยให้เต็มจำนวน กาลาตาซารายจะจ่ายค่าเหนื่อยของโอซิมเฮนเต็มจำนวนสำหรับปีนี้ โอซิมเฮนรู้สึกสบายใจมากที่ จี เอส และมีเพื่อนๆที่นั่นมากมาย สัญญาณของเขาชี้ให้เห็นว่าการอยู่ต่อเป็นตัวเลือกหนึ่ง แต่ก็ยาก มีการพูดถึงความพยายามที่จะซื้อขาด ต้องรอดูว่ากาลาตาซารายจะพยายามคว้าตัวไปร่วมทีมแบบถาวรหรือไม่ ความกังวลของสโมสร สโมสรต่างๆ ลังเลที่จะจ่ายค่าเหนื่อยสูงลิ่วขนาดนั้น เนื่องจากเกรงว่าจะทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของทีม แกไม่ควรไปทำลายโครงสร้างค่าเหนื่อยของสโมสรเพื่อโอซิมเฮนหรอกนะ และอาจทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆ ไม่พอใจ สาม ประเด็นด้านทัศนคติและคุณสมบัติของโอซิมเฮน ทัศนคติ มีความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับทัศนคติของโอซิมเฮน บางคนมองว่าเป็นปัญหา ปัญหาเรื่องทัศนคติ แต่บางคนก็มองว่ามันเกิดจากการจัดการที่ไม่ดีของนาโปลี และเป็นคุณสมบัติที่จำเป็นสำหรับกองหน้าชั้นนำ ทัศนคติไม่ใช่ปัญหาเลย มันอยู่ที่การจัดการล้วนๆนะ จริงๆนะ ผมอยากได้นักเตะที่กระหายความชัยชนะ และอยากให้นักเตะฮึกเหิม มีการเปรียบเทียบเขากับผู้เล่นที่หัวร้อน แต่ประสบความสำเร็จในอดีต เช่น รอยคีน เอริกคันโตนา เปเป้ รามอส ซัวเรส ทุกทีมต้องมีไอ้พวกหัวขี้สักคนสองคนแหละ และส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นคุณสมบัติที่ดีในกองหลังและกองหน้าด้วยนะ ความสามารถในการทำประตู ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นเครื่องมือผลิตประตู เขาเป็นกองหน้าที่เก่งมาก และเราก็ต้องการคนแบบนี้ หมอนั่นยิงประตูได้มากกว่าคุนย่าและฮาแลนด์ โอซิเมนยังเป็นผู้เล่นที่คุณแค่ส่งบอลให้เขา แล้วเขาก็อาจจะทำอะไรแปลกๆ แล้วทำประตูได้ เขายังเก่งในการเล่นลูกกลางอากาศอีกด้วย สไตล์การเล่น แข็งแกร่งทางร่างกาย โอซิเมนยังเป็นสัตว์ร้ายในด้านกายภาพ และสามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ โอซิเมนยังเป็นผู้เล่นที่คุณแค่ส่งบอลให้เขา แล้วเขาก็อาจจะทำอะไรแปลกๆ แล้วทำประตูได้ ความกังวลด้านอาการบาดเจ็บและ เอ เอฟ คอน มีความกังวลว่าเขาจะไม่ลงสนามเนื่องจากอาการบาดเจ็บ และต้องไปเล่น เอ เอฟ คอน เขาจะพลาดไปหนึ่งในสี่ของฤดูกาลเพราะอาการบาดเจ็บ ลองดูสถิติของเขาดู และอีกหนึ่งในสี่เพราะต้องไปเล่น เอ เอฟ คอน เออ ฉันไม่เอานะ การปรับตัวให้เข้ากับพรีเมียร์ลีก มีคำถามว่าเขาจะทำผลงานได้ดีในพรีเมียร์ลีกหรือไม่ แต่หลายคนเชื่อว่าด้วยพละกำลังของเขา เขาจะปรับตัวได้ดี โดยรวมแล้ว วิกเตอร์ โอซิมเฮน เป็นนักเตะที่มีความสามารถสูง และเป็นที่ต้องการของหลายสโมสรชั้นนำในยุโรป แต่การย้ายทีมของเขากลับซับซ้อนด้วยปัญหาความสัมพันธ์กับสโมสรปัจจุบัน ความต้องการค่าเหนื่อยที่สูงลิ่ว และข้อกังวลบางประการเกี่ยวกับทัศนคติและอาการบาดเจ็บ อนาคตของเขาจึงยังคงเป็นประเด็นที่น่าจับตามองในตลาดซื้อขายนักเตะ